สวัสดีค่ะวันนี้มาทำกับข้าวกินนะคะทอดกุนเชียงแล้วนะคะ เราทำไอ้ตอนคลิปที่ทำเราทำไปแล้วนะคะเราตัดต่อภาพไม่เป็นก็เลยถ่ายเป็นสองคลิปนะคะ อันนี้เราก็หมกหน่อไม้นะคะหมกหน่อไม้ใส่ปลาทูน่านะคะหน่อไม้ดองนะคะ หน่อหน่อไม้ดองขูดฝอยนะคะของแม่บ้านจังหวัดราชบุรีนะคะ หน่อไม้หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองขูดฝอยนะคะจากจังหวัดราชบุรีนะคะหน่อไม้ดอง ของแม่บ้านของชาวแม่บ้านนะคะ แล้วก็จะให้ดูอันนี้ก็เป็นต้มปลานะคะต้มปลากระทิงนะคะ เราถ่ายเป็นสองคลิปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปเอา ที่ตักก่อนนะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นต้มปลานะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นต้มปลานะคะต้มปลา เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะคะเป็นต้มปลานะคะต้มปลากระทิง ต้มปลากระทิงนะคะคล้ายๆปลาตัวยาวๆคล้ายๆปลาไหลนะคะ แต่เป็นปลาของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วค่อยให้ดูอันนี้หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้เราก็จะตักใส่จานนะคะ หมกหน่อไม้อร่อยเลยนะคะแซ่บๆเลย ใส่พริกลงไปด้วยนะคะใส่พริกใส่พริกแกงไปนะคะใส่พริก ใส่ปลาร้าลงไปเราทำหมกหน่อไม้แบบภาคอีสานนะคะแต่พริกเราไม่ได้ตำเองนะคะเพราะเครื่องไม่มีเราไปใส่เป็นพริกแกงไปนะคะ แต่หน่อไม้ดองเราใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะเราทำหมกหน่อไม้ ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วย ใส่ไข่ไปด้วยเราหมกหน่อไม้หน่อไม้ดองนะคะ ใส่ปลาร้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะคะเราจะตัก ตักต้มปลานะคะ ต้มปลากระทิงนะคะ ต้มปลากระทิงเดี๋ยวก็จะให้ดูตักก่อนนะคะ ต้มได้ถ้วยใหญ่ๆเลยใส่ไม่หมด คนตักอืนน้ำลายแล้ว ตักไม่หมดอีกหน่อยหนึ่งอันนี้เดี๋ยว อันนี้ที่เหลือเอาใส่จานข้าวไปเลยนะคะ เต็มถ้วย เต็มเลยค่ะนะ เราก็จะให้ดูนะคะอันนี้ต้มปลากระทิงนะคะ เราก็จะโหลดกล้องมาเดี๋ยวเราจะหันกล้องมาให้เห็นชัดๆเลยนะคะ อันนี้นะคะปลากระทิงนะคะปลากระทิงคล้ายๆปลาไหลตัวยาวๆเขาอบมาแล้วนะคะ เอ ญาติพ่อใหญ่ให้มานะคะ ญาติพ่อใหญ่ให้มาเขาไปตกแม่แม่น้ำนะคะแม่น้ำที่เยอรมันนี่นะคะ ติดกับประเทศฮอลแลนด์นะเขาจะมีแม่น้ำแม่น้ำใหญ่ เขาจะไปตกปลากระทิงมานะคะตัวยาวๆ ทำไปสองคลิปเดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะอีกคลิปที่ถ่ายไปแล้วนะคะตอนที่หั่น อันนี้ก็หมกหน่อไม้แล้วก็ จะมีกุนเชียงไก่กับกุนเชียงหมู กุนเชียงไก่กับกุนเชียงหมู อาหารก็มีประมาณนี้นะคะวันนี้ ตอนทำเราก็ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งอันนี้ตอน อันนี้จะเป็นกุนเชียงไก่นะคะ อันนี้จะเป็นของไก่นะคะอันนี้เป็นเป็นกุนเชียงไก่นะคะอันนี้ อันนี้เป็นกุนเชียงหมู แถบนี้เป็นกุนเชียงไก่นะคะ วันนี้กินกินข้าวอาหารที่เห็นกินคนเดียวนะคะทำแค่นี้พอนะคะ ทำแค่นี้พอแล้วก็เราก็ห่อหมกหน่อไม้ห่อหมกหน่อไม้ใส่ปลาทูน่าลงไป ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะใส่น้ำปลาร้า ใส่ไข่ไปด้วยใส่พริกแกงไปด้วยนะคะ อร่อยเราชิมแล้วนะคะเพราะหน่อไม้ดองมันเปรี้ยวๆนะคะมันขูดฝอย ของแม่บ้านชาวราชบุรีนะคะ เราซื้อที่นี่นะคะมันมีบริมันมี เขาส่งมานะคะเขาส่งมาเป็นบริษัทเขาส่งมา มาขายนะคะ อาหารก็มีประมาณนี้นะคะ ปลานี่กินอร่อยเนื้อคล้ายๆปลาไหลนะคะเพื่อนๆ ปลากระทิงอะ ต้มต้มปลากระทิง ทอดกุนเชียงไก่กุนเชียงหมู แล้วก็จะมีหน่อไม้นะคะหน่อไม้ หน่อไม้ห่อหมก ห่อหมกปลาทูน่าหน่อไม้ดองนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ ปลาทูน่าอาหารภาคอีสานทำไม่ค่อยเป็นนะคะ หัดทำเอาแต่ชอบกินนะคะเคยกินนะคะ เคยกินที่เมืองไทยประมาณสองครั้งห่อหมกหน่อไม้ เพราะเพราะอาหารภาคอีสาน กินเป็นแต่ลาบลาบก็เคยกิน น้ำยาขนมจีน เอ่อของภาคอีสานก็เคยกินน้ำยาปลาร้าน้ำยาป่า เคยเคยกิน แล้วก็ไอห่อหมกหน่อไม้ก็เคยกินสองครั้ง ก็นี่ก็ลองทำทำตามใน YouTube นะคะ เพื่อนๆหลายคนทำกันก็ทำตามนะคะ มากินข้าวกันนะคะเพื่อนๆต้มส้มมะขามนะคะ ต้มส้มนะคะปลาปลาเขาอบมาแล้วนะคะ ปลากระทิง เอามาต้มส้มกินนะคะร้อนๆหน้าหนาวสดร้อนๆอร่อยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจกันนะคะ จะตอบกลับไปทุกคนเลยนะคะ อย่าเข้าไปเยี่ยมบางทีก็อย่าลืมมั่งคนเก่าๆที่เคยติดตามบางทีก็ อาจจะลืม ลืมมั่ง ยังไม่ได้เข้าไปไปหานะคะ จะเข้าไปเยี่ยมทุกคนแหละ เดี๋ยวให้ว่างก่อนเดี๋ยวกินข้าวอิ่มจะเข้าไปตรวจดูเก่าๆ เคยติดตามกันบางทีก็หายไปทีละคนสองคน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ